สวัสดีครับบอส White Fabric นะครับผมวันนี้บอสก็มาขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะครับที่เข้าไปดาวน์โหลดเพลงเราอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับใน iTunes จนตอนนี้ยอดดาวน์โหลดเพลงลืมง่ายๆของพวกเราเนี่ยติดอ่าหนึ่งใน ยี่สิบ ของอ่า top ยี่สิบ นะครับของของ iTunes นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและอีกไม่กี่วันนะครับตอนวาเลนไทน์แล้วนะฮะเต็มตัวนะครับผมพวกเราจะปล่อย lyric ลงใน YouTube นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามได้นะครับผมเพลงลืมง่ายๆของ White Fabric นะครับและก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราได้นะครับใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไวท์ฟาบริก นะครับพวกเราจะคอยอัปเดตข่าวสารของพวกเรานะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนศิลปินที่ทำเพลงกันเองอย่างพวกเรานะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม
จะลบเธออย่างไรอีกนานไหม จะต้องทำยังไง ฉันนั้นลืมเธอง่ายง่ายต้องรออีกนาน